งานนี้โดนแล้วกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู บุกเผาฐานทหารเมียนมาอีกจุดสไนเปอร์ยิงทหารเมียนมาดับหนึ่งเจ็บอีกสอง ทหารกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู กลับมาเผาทำลายสิ่งปลูกสร้างบังเกอร์และวางกับระเบิดไว้บนฐานซอแลท่า ฐานทหารเมียนมาตรงข้ามบ้านแม่สามแลบเพื่อไม่ให้กลับมาใช้ฐานที่มั่นดังกล่าวได้อีกต่อไป ส่วนที่ฐานด๊ากวินของทหารเมียนมาตรงข้ามบ้านท่าตาฝั่งยังคงมีการสู้รบกันล่าสุดผลซุ่มยิงระยะไกลสไนเปอร์ของทหารกะเหรี่ยงได้ยิงทหารเมียนมาเสียชีวิตหนึ่งนายบาดเจ็บอีกสองนาย โดยเมื่อวันที่สามพฤษภาคมแหล่งข่าวระดับสูงของ เค เอ็น ยู ได้รายงานว่าทหารกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู กองพลน้อยที่ห้า ได้นำกำลังพลจำนวนหนึ่งไปยังฐานซอเลทาของเมียนมาตรงข้ามบ้านแม่สามแลบอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่ทหารกะเหรี่ยงสามารถยึดได้เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมา และได้เผาทำลายสิ่งปลูกสร้างบังเกอร์บนฐานดังกล่าวจนหมดพร้อมกับฝังระเบิดไว้บนฐานเพื่อป้องกัน ไม่ให้ทหารเมียนมากลับมาใช้ฐานซอเลทาและได้มีการปักธงชาติกะเหรี่ยงไว้บนฐานเพื่อแสดงสัญลักษณ์ว่าทหารกะเหรี่ยงเป็นเจ้าของฐานโดยสมบูรณ์ สำหรับความเคลื่อนไหวของกองกำลังทั้งสองฝ่ายทหารเมียนมากับทหารกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู ที่ฐานด๊ากวินตรงข้ามบ้านท่าตาฝั่งยังคงมีการสู้รบกันอย่างต่อเนื่องโดยทหารกะเหรี่ยงได้เสริมกำลังเพื่อยึดฐานที่มั่นดังกล่าวของทหารเมียนมาแต่ยังไม่สามารถยึดได้ล่าสุดทหารกะเหรี่ยงได้ใช้ผลซุ่มยิงระยะไกล ยิงทหารพม่าบนฐานด๊ากวินเสียชีวิตหนึ่งนายและบาดเจ็บอีกสองนาย สำหรับการเดินทางเข้าออกหมู่บ้านแม่สามแลบเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงได้มีการตรวจเข้มสำหรับบุคคลที่จะเดินทางเข้าออกเพื่อรักษาความปลอดภัยอย่างเต็มที่ นายสิทธิชัยจินดาหลวงผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนผู้อำนวยการศูนย์สั่งการชายแดนไทยเมียนมาด้านจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้กล่าวเปิดเผยถึงสถานการณ์การสู้รบว่าคณะกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่นฝ่ายไทย จังหวัดแม่ฮ่องสอนได้ทำหนังสือไปยัง ประธานคณะกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่นฝ่ายเมียนมา จังหวัดเมียวดี เนื่องจากที่ทหารเมียนมาได้ใช้เครื่องบินโจมตีทางอากาศต่อกองกำลังกะเหรี่ยงบริเวณชายแดนไทยเมียนมาด้านตรงข้ามอำเภอสบเมยนั้นขอให้ทหารเมียนมาเพิ่มความระมัดระวังในการใช้กำลังโจมตีทางอากาศอย่างสูงสุดเพื่อมิให้มีกระสุนระเบิดตกเข้ามายังฝั่งไทย ซึ่งอาจจะเกิดอันตรายต่อประชาชนไทยที่อาศัยอยู่ตามแนวชายแดนได้และอาจจะส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศซึ่งที่ผ่านมา โดยเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคม เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบหกนาทีทหารเมียนมานำเครื่องบินปีกหมุนจำนวนหนึ่งเครื่องเข้าโจมตีกองกำลัง เค เอ็น ยู โดยการยิงจรวดจำนวนสิบลูกและยิงปืนจากอากาศสู่พื้นเป็นชุดๆบริเวณทางด้านทิศตะวันตกฐานด๊ากวินประเทศเมียนมาด้านตรงข้ามบ้านท่าตาฝั่งตำบลแม่ยวมอำเภอแม่สะเรียง ห่างจากแนวชายแดนประมาณหนึ่งกิโลเมตรและเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีเสียงเครื่องยิงลูกระเบิดไม่ทราบชนิดจำนวนสองนัดทางทิศตะวันตกของฐานด๊ากวินประเทศเมียนมา กระสุนตกห่าง จากฐานด๊ากวินประมาณห้าร้อยเมตรและในเวลา ยี่สิบนาฬิกาแปดนาทีทหารเมียนมาและกองกำลัง เค เอ็น ยู มีการปะทะกันบริเวณฐานด๊ากวินโดยใช้เครื่องยิงลูกระเบิดยิงจากฐานด๊ากวินไปทางทิศตะวันตกของฐานจำนวน สิบเอ็ด นัดและกระสุนปืนเล็กปืนกล ยิงบริเวณรอบฐานด๊ากวินห่างจากแนวชายแดนประมาณหนึ่งกิโลเมตรและในห้วงที่ผ่านมาอากาศยานของเมียนมาไม่ได้บินรุกล้ำน่านฟ้าเข้ามาในฝั่งไทย และการโจมตีทางอากาศของเมียนมาต่อเป้าหมายกองกำลังกะเหรี่ยงในฝั่งเมียนมายังไม่ส่งผลกระทบต่อฝั่งไทยและยังไม่ถือว่าเป็นการละเมิดหรือลุกล้ำอธิปไตยของไทย ซึ่งกองกำลังนเรศวรได้จัดกำลังพลลงพื้นที่ทำการพบปะสร้างความเข้าใจกับประชาชนในพื้นที่เพื่อลดความตื่นตระหนกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนื่องจากเป้าหมายการโจมตีของทหารเมียนมาเป็นกองกำลังชนกลุ่มน้อย เค เอ็น ยู ไม่ใช่ทหารไทยหรือประชาชนคนไทยและที่ผ่านมากองกำลังนเรศวรได้แจ้งให้ทหารเมียนมาระมัดระวังในการโจมตีเพื่อไม่ให้กระทบกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในสถานการณ์ปัจจุบันกองกำลังนเรศวรโดยหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่เจ็ดและหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สามสิบหกสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ งานนี้โดนเอาคืน กองทัพเอกราชคะฉิ่น สอยฮอเผด็จการทหารพม่า ร่วง ดับยกลำ สื่อหลายสำนักได้รายงานว่ากองทัพเอกราชคะฉิ่นตอบโต้กองทัพเมียนมาใช้เครื่องบินโจมตีทางอากาศเมื่อช่วงเช้าของวันที่ สาม พฤษภาคม โดยได้ยิงเฮลิคอปเตอร์ตกหนึ่งลำในรัฐคะฉิ่น สำนักข่าวรอยเตอร์ได้รายงานโดยอ้างคำสัมภาษณ์ของพันเอกหน่อบู โฆษกกองทัพเอกราชคะฉิ่นหรือ เค ไอ เอ ว่าเฮลิคอปเตอร์ลำดังกล่าวถูกยิงตกราวๆ สิบนาฬิกายี่สิบนาที ตามเวลาท้องถิ่นใกล้กับเมืองโมเมาะในรัฐคะฉิ่น กองทัพเมียนมาเริ่มโจมตีทางอากาศในพื้นที่ดังกล่าวตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาหรือ เก้านาฬิกาด้วยเครื่องบินและเฮลิคอปเตอร์ยิงถล่ม ดังนั้นพวกเราจึงยิงกลับ เขากล่าวผ่านโทรศัพท์กับรอยเตอร์ โดยปฏิเสธที่จะบอกว่าใช้อาวุธชนิดใดตอบโต้กลับ สื่อท้องถิ่นในเมียนมาอย่าง มิซิมาเดลี่ คาชินเวฟ และสำนักข่าวอิราวดี ก็รายงานข่าวเช่นเดียวกัน พร้อมเผยภาพควันดำพวยพุ่งเหนือซากเฮลิคอปเตอร์บนพื้นดิน ต่อมาผู้สื่อข่าวพิเศษ บี บี ซี ไทย ได้รายงานว่าโฆษกกองทัพ เค ไอ เอ ยืนยันว่ากองทัพ เค ไอ เอ เป็นผู้ยิงเฮลิคอปเตอร์ตกด้วยจรวดต่อสู้อากาศยาน เอฟ เอ็น หก หลังจากใช้ความพยายามหลายครั้ง และกองทัพเมียนมายิงอาวุธหนักใส่หมู่บ้านในรัฐคะฉิ่น ทำให้มีประชาชนเสียชีวิตสองคน และบาดเจ็บหนึ่งคน ทั้งนี้เหตุการณ์ดังกล่าวทำให้นักบินหนึ่ง นักบินที่สองและทหารอีกสองนาย รวมทั้งหมดสี่นาย เสียชีวิตทั้งลำ โดยเฮลิคอปเตอร์ได้ตกลงบริเวณกลางทุ่งนาของชาวบ้าน ขณะที่ทหารเมียนมาได้ออกมาปฏิเสธว่าเฮลิคอปเตอร์ลำดังกล่าวไม่ได้ถูกยิง แต่เกิดจากอุบัติเหตุ บี บี ซี ภาคภาษาพม่ารายงานว่าการประท้วงต่อต้านรัฐประหารโดยกองทัพเมียนมายังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่อง หลังจากมีผู้ประท้วงเสียชีวิตอย่างน้อย หก ราย เมื่อวันที่ สอง พฤษภาคมที่ผ่านมา มีรายงานว่ามีเสียงคล้ายระเบิดเกิดขึ้นอยู่หลายครั้ง ในนครย่างกุ้งเมื่อคืนที่ผ่านมา ขณะที่ในวันนี้ถือเป็นวันเสรีภาพสื่อมวลชนโลก บรรดานักการทูตในเมียนมาออกมาเรียกร้องให้ปล่อยตัวนักข่าวที่ถูกจับกุมให้เป็นอิสระทั้งหมด จากข้อมูลของคณะกรรมการปกป้องนักข่าวโลกพบว่ามีผู้สื่อข่าวอย่างน้อย สี่สิบ คน ที่ยังถูกคุมขังนับตั้งแต่กองทัพเมียนมาก่อรัฐประหารในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา นอกจากนี้กองทัพเมียนมายังยกเลิกใบอนุญาตประกอบกิจการสื่อมวลชนหลายราย รวมทั้งการปิดกั้นการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตด้วย สำหรับจรวดแบบ เอฟ เอ็น ซิก ผลิตโดย China National Precision Machinery Import and Export Corp ซึ่งเป็นหน่วยงานภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงกลาโหมของจีน เป็นเครื่องยิงจรวดต่อต้านอากาศยานจากพื้นสู่อากาศ ชนิดประทับบ่ายิง เป็นเวอร์ชั่นส่งออกใช้หัวรบค้นหาเป้าหมายด้วยรังสีความร้อน หรืออินฟราเรด มีระบบต่อต้านกลลวงต่างๆ เช่นบอลลูนร้อนได้ดี เป้าหมายส่วนใหญ่คือ อากาศยานที่ต้องบินต่ำเข้าไปในพื้นที่เช่น สนับสนุนการสู้รบโดยใกล้ชิด หรือต้องบินผ่านพื้นที่ในระดับต่ำ ประมาณมองเห็นเป้าหมายได้ชัดเจนด้วยสายตาเปล่า ซึ่งเป้าหมายหลักก็คือ เฮลิคอปเตอร์ทุกชนิด และเครื่องบินที่บินโจมตีต่ำ และที่เพิ่งขึ้นจากทางวิ่งเครื่องบินหรือรันเวย์ Surface to Air Missile แบบ เอฟ เอ็น ซิก ในจำนวนอาวุธที่ยึดได้จากที่ซ่อนของกองทัพแนวร่วมปลดปล่อยรัฐ ปะหล่องหรือ ที เอ็น แอล เอ ใกล้หมู่บ้านหัวเมือง ตำบลหูขาง เขตเมืองน้ำสั่น แขวงจอกแม รัฐฉานตอนเหนือ สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา มี เอฟ เอ็น ซิก อยู่ด้วย จำนวนหนึ่งกระบอก โดยเครื่องยิงจรวดชนิดประทับบ่ายิง เอฟ เอ็น ซิก นี้มีระยะยิงทำลาย เป้าหมายถึง หกพัน เมตร ยิงอากาศยานที่บินสูงถึง สามพันห้าร้อย เมตร ความยาวตลอดลำเพียง หนึ่งจุดห้า เมตร ท่อยิงหนัก สิบจุดเจ็ดเจ็ด กิโลกรัม เมื่อรวมจรวดด้วยก็มีน้ำหนักเพียง สิบหก กิโลกรัม นำพาไปใช้งานในสนามได้อย่างสะดวก ตรวจจับได้ยาก และมีความคล่องตัวสูงอย่างมาก สามารถใช้ยิงได้จากทุกจุด ทุกมุมยิงที่สามารถเห็นอากาศยานได้ ใช้การยิงด้วยพลประจำเพียงหนึ่งนาย เพียงประทับบ่า เล็ง ลั่นไก และหนีไปได้เลย โดยปล่อยให้จรวดวิ่งตามเป้าหมายเอง สามารถจัดการเป้าหมายได้แบบนัดเดียวจอด เป็นการแลกกันที่คุ้มยิ่งกว่าคุ้ม เพราะ เอฟ เอ็น ซิก แบบ แมนแพด ราคาไม่แพง ถูกกว่าอากาศยานหลายเท่าตัว